ดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็มาซุ่มแซวกันอยู่กองไฟเนาะ ซุ่มแซวอยู่กองไฟฮ้อนโอ้ควรก็ควร มื้อนี้ที่มาถามเอาตัวเด็ดน้ำหลวงพ่อเนาะครับมื้อนี้ก็มาเปียงไฟอยู่นี่ล่ะ
งวดก่อนนั่นมัน มีอยู่จักตัว
โอ้ควรเข้าตาครับ มื้อนี้ที่มาขอตัวโชคลาภ
งวดนี้
ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะ
ฝันก็ฝันว่า
ในความฝัน
ฝันรอดฝันได้แล้วล่ะ คือตัวนี้ละ ตัวไม้ตัวเลขที่มันสิมีก็คือ5 6 0เฮาตีมาเอาเฮาตีเลข3ตัวนี่เฮาตีแบ่งกันก็ได้แบ่งเอา แบ่งให้เป็นอยู่ในใส่3ตัวนี่ละ แบ่งมาให้มันเป็นเอา60ก็ได้ตัดออกมานี่ ตัดออกมาก็50ตัดออกมาก็56นี่ละตัวนี้ละเลข3ตัวได้งวดนี่ นี่51คันเอาแกมเข้ามาก็16เนี่ยก็ได้นี่ นี่เอาจังซี่นี่มันยังไงมันเรียกว่าหลายตัวดอกคันมันตีร่วมกันก็เรียก4ตัว
สี่ตัวหนึ่งจักแถวหั่น
นี่ 1 2 3 4 5 6 6แถว
คันมันเด่นคันมันมักตัวใดบานวงกลมไว้กันนะคันมักตัวใดเอา
คันมันเด่นก็มันเด่นตัวนี้ ตัวนี้ นี่ละตัวนี้ละนี่
วงกลมไว้ติ
นี่ว่าตัววงกลมนี่ละเด่นตัวนี้เด้อ
จำนวนอยู่ในหันแม่นหมดติแต่ว่าสิจับเอา
เมื่อจำนวนหันแม่นเมดเนี่ยจับคู่เอา คันอยากให้มันเป็นแนวทางเป็นอันนั้นเฮา ก็ตัดเอา ตัดเฮาเรียกจำนวนเรียกไปใส่กันรวด
จับใส่ว่าติ
จับใส่เอา ถือแน่นอนงวดนี่บ่พลาด
วันที่10วันที่1 เนาะ
วันที่ 1 กุมภาพันธ์
ที่1 กุมภา
วันที่1นี่แหละ1ที่ฮอดนี่แหละ
มื้อใดมื้ออื่นบ่
มื้ออื่น
มื้ออื่นนี่เนาะ
มื้ออื่นวันที่1ที่ฮอดนี่แหละ
ครับฮอดโค้งสุดท้ายแล้วครับเด้อ
แต่ว่า ลงสุดท้ายเดือนของเดือนนั้นมกราคงสุดท้ายแล้ว มือแรกเลยมือปฐมมาเลิกมือ มงคลกับวันที่1นี่แหละ ให้พากันเบิ่งเอาก็ว่ากันเรียนไปค่ามันเป็นแนวทางที่จะนำมาเฮาให้พอเฮาได้เงินได้ครับ
เดี๋ยวมันโศกมันมานน้ำกัน
ปีนี้ปีกระต่าย อ๋อ ให้
กระต่ายให้พร้อมหาโศกๆกันหมานนะครับเด้อท่านผู้ชม ปีนี้ปีกระต่ายเพิ่นว่าให้โชคให้หมานว่าซั่น
ถ้าบ่ได้มา สร้างกระต่ายซอยเด้อ ปั้นรูปกระต่าย
เฮ็ดรูปกระต่ายไว้
เฮ็ดรูปกระต่ายไว้พอได้เบิ่งได้พอได้เด็กน้อยได้เด็กน้อยผู้เขาเกิดรุ่นก่อนยังพอได้เขาได้ เห็นรูปกระต่ายต่อไปมันสิว่ามีเด้กระต่ายบ้านตายโคกตายป่าเฮา ต้องปั้นรูปให้เด็กน้อยเขาเบิ่งเขาสิบ่จัก เพราะฉะนั้นกับผู้ใดถ้าผู้ใดมี ได้ถือกหลายก็ถือกน้อยก็มาทำบุญทำทานนำกันเด้อทำบุญทำเฮ็ดบุญกุศลให้กันต่อซึ่งกันและกันเพราะว่าเฮาจังใดปีนึงได้สร้างอันนึงไว้ก็ ปีนี้เป็นปีกระต่ายถ้ามันถืองวดนี้ก็มาสร้างกระต่ายซอยอาตมาเด้อ
สร้างอยู่วัดใดล่ะเพิ่นสิว่า
สร้างอยู่วัดไอ้ สามัคคีธรรมตำบลดงสมบูรณ์ อำเภอท่ากันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่ละ มา มีเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังปั้นหงปั้น นกยูง
ปั้นพระ
มีเพิ่นสิปั้นหลายอย่างแนวถ้าผู้ใดมีแนวทางคิดว่าอยากสร้างพระพุทธรูปสร้างพระพุทธรูปปาง ประจำวันก็มาเฮ็ดมาสร้างนะโยมเด้อ ถ้าถือว่าคันบ่ถือก็ เอามางวดใหม่คือเก่าหั่นละ
งวดหน้าบ่อึด
จังได๋ งวดหน้าบ่เอื้อมันมีหลายงวดมีหลายงวด
อีกหลาย
งวดนี้ก็บอกเป็นแนวทางก็เรียนไปพ่อหอมปากหอมคอจะเอาหลายคันหลายมันเสียหลายคันบ่ถือมาเสียดาย คันมันถือมาก็ได้หลายคือกันเราเรียนหลายก็ได้มีแต่หลายๆดอก <laughs> เอาทำนี่ล่ะโยมเอ้ย
ครับหลวงพ่อเพิ่นบอกเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ บอกเป็นแนวทางเฮาก็มาลุ้นนำกันงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ ครับ ก็ เสี่ยงโชคเบิ่งเนาะครับเนาะเสี่ยงโชคงวดนี้เสี่ยงโชคเบิ่ง มื้อนี้ก็มาแวะกองไฟเนาะครับหนาวยังหนาวอยู่นะครับช่วงนี้ยังหนาวอยู่ยังทันได้สวยเนาะ ก็ ได้มาขอตัวโชคลาภนำเพิ่น ว่าเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นก็ให้มาเนาะ ให้มาแล้วก็ เฮาก็มาลุ้นมาเบิ่งว่าตัวใดมันเข้ากันตัวใดมัน เป็นตาเอาก็จังเอาเนาะครับเนาะที่เพิ่นเขียนให้เนาะ ก็ให้ใช้ดุลพินิจแต่ละบุคคล ว่า มักตัวใดตัวใดที่เพิ่นเขียนบอกนะครับเนาะ ครับ แต่เพิ่นวงเล็บไว้เพิ่นเน้น60ว่าซั่น คือ51 61ก็ว่าไปเนาะ560 60 50 56จังซี่เนาะเพิ่นเขียนไว้เพิ่นก็ อยากให้จับใส่กันอยู่ว่าซั่นอยากให้จับใส่แต่ว่าก็ เน้นๆเป็น60ว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ ก็ มาเสี่ยงเบิ่งเนาะครับเนาะ งวดนี้งวดวันที่1 กุมภาก็ ฮอดโค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชม ฮอดโค้งสุดท้ายแล้วก็ มาลุ้นนำกันเนาะ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง คอยพิจารณาญาณในการรับฟังเนาะ คือแอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางที่พาท่านผู้ชมไปชมหงส์ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดตอไม้เนาะครับ ที่เฮ็ดเป็นตอไม้แล้วก็ ตอไม้แล้วทั้งหงส์ทั้งนกยูงก็สิทาสี ที่เคลือบเงาเนาะครับที่เคลือบเงา เคลือบเงานกยูง เฮ็ดเพ่นตอไม้แล้วเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นนกยูงนะครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นนกยูงแล้ว เดี๋ยวแต่ถ้าเขียบเงาเนาะ ครับช่วงนี้ก็ท่านได้เพ่น เขียบเงาเนาะครับเนาะ ก็ยัง ท่านเหลี่ยมปานใดเนาะ ถ้าเขียบเงาเขาก็สิเหลี่ยมเนาะครับ ครับมื้อนี้โค้งสุดท้ายเนาะครับได้ตัวโศกตัวหมานนำหลวงพ่อเนาะ หลวงพ่อเพิ่นฝันดี ให้เน้นๆเด้อครับเด้อ ตัวเพิ่นเขียนบอกเนาะ นี่ก็คือ5161ที่เพิ่น เขียนให้เนาะเพื่อเป็นแนวทาง แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมมาลุ้นนำกัน วันที่1กุมภาเนาะ ครับ ขอให้โชคโชคกันหมานนะครับเด้อผู้เขามาชมในช่องสังวาลงานปั้นเนาะ ขอให้โชคโชคกันหมานมาลุ้นนำกัน ว่า หลวงพ่อเพิ่นให้ตัวนี้เนาะเฮาก็มาวิจารณญาณในการรับฟังรับชมเอาเนาะ ช่วงนี้ก็พาท่านผู้ชม มาชมนกยูงกับหงส์ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเด้อ ร่ำๆรวยๆนำกันวันที่1 กุมภาพันธ์สวัสดีครับ